บ๊ายบาย นี่นะครับไกด์บ๊ายบาย นี่ ไปแล้วครับ ไกด์ไปแล้ว ไม่ได้เตรียมลิฟต์ ปาล์มไป <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เตรียมมาครับ เพราะว่าแบบของมันเยอะมากเลยนะครับ คือข้างหลังมันสวยมากเลยนะทุกคน คือแบบ feel ดีมากอะใส่แว่นแอคหน่อยแล้วกัน นี่ ติดตามแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ปกติผมจะไลฟ์สดช่องนี้นะทุกคน ถ้าผมไลฟ์สดผมก็จะไลฟ์สดช่องนี้ วันนี้แฟนสวยมาก ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้เขาก็จะบอกออกโหนกระแสกันแล้วนะครับ เพราะว่าเขามีแบบ เอ่อ เรื่องพระแปดรูปทั้งหมดนะครับ เสียงกล้องไหมครับ ที่ไหนจ้าตอนนี้เราอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะครับผม โอ้ยหนาว หนาวมากเฮ้ยทุกคนสะใจมาก สะใจแบบความหนาวอ่ะ แล้วดูทางนี้นะ ดูทางนี้นะ สวยมาก สวยมาก โอ้ยหนาวแล้ว เริ่มหนาวแล้ว คิดถูกนะครับ ที่แบบเอาเสื้อขนปุยมา เตรียมเลยพรุ่งนี้ ผมอยู่อีกสองวันครับ แล้วก็กลับแล้ว พรุ่งนี้จะไปขี่ม้า แล้วก็ไปเที่ยวอีก แล้วก็ไปเที่ยวอีก อืม วิวสวยมากจริงๆทุกคน วิวสวยมาก คือดีอ่ะ คือแบบ โห งาม อ่า เน็ตมาแล้วครับ เราจะเดินไปไหนเยอะไม่ได้นะครับ เพราะเน็ตไกลมาก อ่ะ อย่างนี้ เสื้อกันหนาวที่เตรียมไปจะได้ใช้วันไหน ใช้พรุ่งนี้ครับ ใช้พรุ่งนี้ แล้วก็อาจจะใช้ตอนเย็น เพราะว่าตอนกลางคืนเขาจะออกมากิน นู่นกินนี่ ย่างมง ย่างนู่นย่างนี่ อะไรอย่างเงี้ย เออ อย่าง อย่าดึงครับ ปากจะแตก ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือเหนื่อย เหนื่อยนะ แต่ว่าอยากไลฟ์สดให้ทุกคนดู เพราะไม่รู้ว่าแบบเดี๋ยวมันมืดก่อนอะไรเงี้ยเนาะ ที่นั่นมันก็กำลังพอดีนะครับ เออ พี่แพรรี่ใส่ชุดสีเขียวสวยนะนั่นน่ะ วิวข้างหลังเหมือนภาพวาดเลย จริง เหมือนแบบ ซี จี เลยเนาะ ดีเลยถ่ายคอนเทนต์ได้เยอะมาก ถ่ายคอนเทนต์ได้เยอะมากเลยครับ ไม่ชวนแฟนไปด้วย ก็เขาคิดไว้แล้วครับว่าจะไปทริปหน้าครับ สวยจริงวันนี้ ถ้า ถ้า อันนี้ อันนี้ขอพูดนะ ถ้าพูดตรงๆนะ พี่แพรรี่คงแบบ คงไม่ได้ชอบแบบ feel แบบนี้ ถ้า ถ้า ถ้าสมมุติว่ามานะ มัน เรามากันหลายคนด้วย เรามาแบบ เออ มีทัวร์ มีอะไรอย่างงี้ด้วย กลัวมันไม่สะดวกกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย อืม น้องแทนอยู่ข้างในครับ เพราะว่าพี่แพรรี่แกจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชอบความแบบ private นิดนึง แต่ว่าอันนี้ฝันมาหลายคน พี่แพรรี่อาจจะไม่ ไม่ชอบ ฟอรู้ ฟอรู้ครับว่าเขาแบบชอบแบบไหน วันนี้พี่จุ๋มกับแม่แดงไปหาคุณแพรรี่ที่เวิร์กพอยต์ค่ะ อ๋อ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว แล้วก็ส่งรีวิวน้ำพริกมาให้ดูด้วย เดี๋ยวเขานอกใจนะรีบกลับวันนี้ เขาสวยมากหยอกหยอกอืมทำไมหยอกแบบนี้ล่ะพี่ ต้องไปส่วนตัวถึงจะดี อืม ก็ถ้ามันมาส่วนตัวก็หมดเยอะนะ ใช่ อันนี้ถือว่าประหยัดนะ ประหยัดแบบหลาย ๆ อย่างทั้งค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ย ถือว่าคุ้มมาก เดี๋ยวฟอร์ดไลฟ์แป๊บหนึ่งฟอร์ดจะไปช่วยเขาทำอะไรแล้วนะครับ แต่ว่าทุกคนมีอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมนะครับ น้ำพริก สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจทักแชทเพจแอปฟ้าได้เลยนะครับ พี่จุ๋มและพี่ไปกินกับเพื่อน โอ้ยน่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักมาก ไปเที่ยวให้สนุกนะครับ สนุกมากพี่ สนุกมาก แต่วันนี้แบบเดินขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง สนุกมาก อยากทราบราคาทัวร์เหรอครับ อยากทราบไหม ถ้าถ้าสมมุติว่าแบบฟอร์ดแนะนำไป ถ้าพี่จะมานะ ฟอร์ดให้ ฟอร์ดสามารถให้ส่วนลดพี่ได้ ให้ส่วนลดแบบถ้าพี่อยากมา ฟอร์ดมีให้ได้ ฟอร์ดแนะนำให้ได้ว่าแบบ เออ เท่านี้เท่านี้ ทักมาแล้วกัน ทักมาหลังบ้านแล้วกัน ทักมาแอปฟ้าแล้วกัน เดี๋ยวฟอร์ดจะบอกว่าแบบเออ ยังไงอะไรเงี้ย ทักมาเดี๋ยวจะบอก อืม กลัวมันจะปลิว เราพูดเรื่องแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ดูตาสิ อีแทนนะ อีแทน เสื้อสีขาว เห็นไหมก่อนอีแทนใส่เสื้อสีขาว
บ้านปุ้ยมีหกแหละหกที่นอนหนึ่งเหรอ
สวัสดีจ้าน้องฟอร์ด สวัสดีครับ
บ้านนู้นมีกี่
หนาวมากทุกคน แต่บรรยากาศดีมาก คือแบบถูกต้อง คือถูกต้องเลย ตอนนี้เขากำลังจะทำ อ่า กับข้าวนะครับ กำลังจะทำกับข้าว อืม เที่ยวเผื่อพวกพี่ด้วย ที่พักสวยมาก สุดๆครับ สุดๆ โล เอาโลชั่นทาปากได้นะ โอเค <coughs> โอ้ยขอบคุณครับพี่ปาร์ค พี่ปาร์ค ขอบคุณครับ พักบนเขาเหรอคะ ใช่ครับ พักบนเขา ไม่ได้พักบนเราเลย พักบนเขานะครับ อะไรเนี่ย ค้างเฉย กลับบุรีรัมย์ก่อนครับ กลับบุรีรัมย์ก่อน เดี๋ยวเปิดเพลงเอา feel ก่อน เปิดเพลงเอา feel ก่อนดีกว่า มันจะได้มี feel ทุกคน ทุกคนอย่าลืมอุดหนุนน้ำพริกนะ ช่วงนี้กำลังมี เอ้ยหมดแล้ว สองเก้าแปดหมดแล้ว จะเอาเท่าไหร่ดี อยากได้ละ อยากได้พาราเท่าไหร่อะ อยากได้พาราเท่าไหร่อะ ถ้าสมมุติว่าภายในไลฟ์เนี้ยอยากได้พาราเท่าไหร่ บอกมาเลย แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ